สวัสดีครับวันนี้มาพบกับตูนตุงตะข่ายอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้เราจะมาคัดสามทีเด็ดคัดกันเน้นๆนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยค่อนข้างบางตาเลยนะสำหรับทางด้านของฟุตบอลครับแต่ว่าเราเนี่ยคัดสรรสามคู่คู่ที่น่าจะมีประตูกันมานะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเราไปดูผลของเมื่อวานก่อนครับทางด้านของแมนยูครับเราไปอยู่รองนะฮะก็เต็มกราฟเต็มคำเลยครับสำหรับคู่ที่สองนะในศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ครับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเจอทางด้านของเชลซีคู่นี้ไม่มาตามนัดฮะทางด้านของเชลซีทำได้เพียงแค่เสมอต้องบอกว่าฟอร์มช่วงนี้ของเชลซีไม่ค่อยดีเลยนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเริ่มดีแต่ว่าพอมานัดนี้โอ้โหนัดหน้าชนะทำไม่ได้ครับสำหรับคู่สุดท้ายครับท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับก็เต็มกราฟเต็มคำเลยนะครับต้องบอกเลยว่าเกือบไปแล้วครับใครได้ไปอยู่เต็มเวลาหน้าบ้านดีใจด้วยครับแต่ว่าผมเนี่ยอ่านว่าสเปอร์เนี่ยจริงๆเนี่ยจะมาลูกสองแล้วนะในครึ่งแรกแต่ทำประตูไม่ได้ก็เลยโดนตีเสมอไปนะครับสำหรับวันนี้เราเนี่ยคัดกันมาสามที่เด็ดคัดกันเน้นๆมีอะไรกันบ้างไปรับชมกันครับหนึ่งเลยครับบอนบี้ครับเจอทางด้านของซิงเคลบอกครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนตามเวลาประเทศไทยบ้านเราครับสำหรับคู่ที่สองครับเยอร์การ์เด้นครับเจอกับ บี เค ฮัคเค่นครับคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาเที่ยงคืนสิบนาทีครับสำหรับคู่สุดท้ายครับอูดิเนเซ่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนเจ้างูใหญ่ครับอินเตอร์มิลานลงสนามกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับสำหรับศึกฟุตบอลคู่แรกครับไปดูที่เดนมาร์กกันครับบอนบี้ ไอ เอฟ ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาชนะของซิงเคลบอกครับต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้บอนบี้ ไอ เอฟ เนี่ยต้องมีถึงสองประตูหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับผลงานนะตอนนี้ครับบอนบี้ ไอ เอฟ ครับตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่สองครับมีอยู่สี่สิบเจ็ดแต้มครับส่วนทางด้านของซิงเคลบอกตอนนี้รั้งอันดับที่หกครับมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มคู่นี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเคยเจอกันมาแล้วสิบครั้ง เป็นยังไงสิบครั้งในการเจอกันครับเป็นทางด้านของซิงเคลบอกครับที่เอาชนะไปได้เนี่ยต้องบอกว่าถึงเจ็ดครั้งเลยจบด้วยการเสมอกันในหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นทางด้านของซิงเคลบอกครับเคยเอาชนะทางด้านของบอนบี้ ไอ เอฟ มาได้สองครั้ง ในปี สองพันยี่สิบสาม มา สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าบอนบี้ ไอ เอฟ ครับทำผลงานชนะทางด้านของซิงเคลบอกไปทั้งสามนัดเลยนะครับแต่ว่าคู่นี้สกอร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าสูงนะฮะ ผลงานนะปัจจุบันในการเล่นในบ้านของบอนบี้ ไอ เอฟ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับสิบนัดในการเล่นในบ้านเนี่ยถือว่าชนะไปถึงหกครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้อีกสองถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสำหรับเกมเยือนทางด้านของซิงเคลบอกตอนนี้ก็ต้องบอกว่าพอไปได้แต่ก็ไม่ถึงกับดีนะฮะเกมเยือนของซิงเคลบอกเนี่ยต้องบอกว่าชนะไปเพียงแค่สี่ครับแล้วก็แพ้ไปอีกหกเลยสามนัดล่าสุดในการเล่นเกมเยือนของซิงเคลบอกเนี่ยยังไม่เคยชนะใครเลยนะฮะส่วนวันนี้เนี่ยบอนบี้ ไอ เอฟ ครับมีโอกาสชนะทางด้านของซิงเคลบอกเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางด้านของซิงเคลบอกเนี่ยมีโอกาสชนะทางด้านของบอนบี้ ไอ เอฟ เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคู่นี้ครับผมอยากจะบอกว่า เราเนี่ยไปมองบนกันดีกว่าครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยขั้นต่ำมีสามประตูเลยเนื่องจากสถิติในการเจอกันมาตั้งแต่ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สกอร์เนี่ยนัดล่าสุดเนี่ยมีถึงห้าประตูครับรองลงมามีสามประตูรองลงมามีสามประตูรองลงมามี สองศูนย์ แล้วก็สามประตูสามประตูต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยช่วงหลังๆในปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยมีสามประตูขึ้นไปทั้งนั้นเลยยังไงเนี่ยไปมองบนดีกว่าผมมองว่าไม่เจ็บแน่นอนครับสำหรับบอล บี ไอ เอฟ ไปมองสูงเต็มเวลาครับ สำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับไปฟุตบอลสวีเดนอัสเวนคานกันครับเยอร์การ์เด้นครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของ บี เค ฮัคเค่นครับสำหรับเงื่อนไขวันนี้เยอร์การ์เด้นเนี่ยต้องมีหนึ่งประตูหน้าบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเขากันหน่อยครับตอนนี้เนี่ยทางด้านของเยอร์การ์เด้นครับรั้งอันดับที่หกครับส่วนทางด้านของ บี เค ฮัคเค่นครับรั้งอันดับที่สิบเอ็ดนะฮะผลงานในการเจอกันมาเดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดหนึ่งครับผลงานในการเจอกันมาเนี่ยต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วสิบครั้งนะฮะเป็นทางด้านของเยอร์การ์เด้นครับเอาชนะทางด้านของ บี เค ฮัคเค่นไปได้ถึงเจ็ดครั้งส่วนเยอร์การ์เด้นเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าเคยแพ้ทางด้านของ บี เค ฮัคเค่นมาสามครั้งครับต้องบอกว่า head to head เนี่ยเป็นทางด้านของเยอร์การ์เด้นเนี่ยดูดีมีภาษีมากกว่าเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามารับชมผลงานของเขากันนิดนึงผลงานของเยอร์การ์เด้นเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าถ้านับทั้งเหย้าทั้งเยือนเลยครับสิบนัดในการเล่นทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ยชนะไปหกครับเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสองถือว่าช่วงหลังๆเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ตั้งแต่เดือนกุมภานะฮะขึ้นมาเลยนะปัจจุบันเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดียังไม่เคยแพ้ใครเลย เกมเยือนล่ะ เกมเยือนทางด้านของ บี เค ฮัคเค่นเป็นยังไง สำหรับเกมเยือนของ บี เค ฮัคเค่นเนี่ยต้องบอกเลยนะคะถ้านับทั้งเหย้าทั้งเยือนครับชนะไปเพียงแค่สองครับเสมอไปอีกหนึ่งนะฮะแพ้ไปถึงเจ็ดครับต้องบอกเลยครับคู่นี้กลับตาลปัตรกันเลยครับส่วนทางด้านของเยอร์การ์เด้นเนี่ยก็ชนะเยอะ บี เค ฮัคเค่นเนี่ยแพ้เยอะนะฮะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยฟอร์มของ บี เค ฮัคเค่นเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเนี่ยเขาให้ความสำคัญทางด้านของเยอร์การ์เด้นครับที่มีโอกาสชนะทางด้านของฮัคเค่นเนี่ย หกสิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมเองก็เชื่อแบบนั้นครับยังไงคู่นี้เนี่ยผมมองว่าหน้าบ้านเยอร์การ์เด้นเนี่ยได้เปรียบเพราะว่าฟอร์มเยอร์การ์เด้นเนี่ยดีมากๆเลยด้วยยังไงดูทรงแล้วเนี่ยฮัคเค่นเนี่ยสู้เยอร์การ์เด้นไม่ได้แน่นอนไปอยู่หน้าบ้านของเยอร์การ์เด้นครับ ศึกฟุตบอลซีเรียอิตาลีครับมีหนึ่งคู่นะครับวันนี้ที่จะลงสนามกันครับทางด้านของอูดิเนเซ่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาอยู่ทางด้านของเจ้างูใหญ่ครับอินเตอร์มิลานคู่นี้จะลงสนามกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับสำหรับเงื่อนไขวันนี้ทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องมีถึงสองประตูหน้าบ้านเลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนิดหนึ่งวันนี้เนี่ยทางด้านของอูดิเนเซ่เนี่ยตอนนี้เนี่ยรั้งอันดับที่ สิบห้า นะครับมีแต้มอยู่ที่ ยี่สิบแปด แต้มเท่านั้นเองสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานตอนนี้นำเป็นจ่าฝูงทางด้านของฟุตบอลอิตาลีอยู่มีแต้มอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แต้มครับต้องบอกว่าต่างกันเยอะมากๆทั้งคะแนนและก็อันดับนะครับสำหรับคู่นี้ในการเจอกันมาต้องบอกว่าเคยเจอกันมาแล้ว สิบ ครั้งครับเป็นทางด้านของอูดิเนเซ่ครับเคยยันเสมอทางด้านของอินเตอร์มิลานไปสองครั้งแล้วก็ชนะทางด้านของอินเตอร์มิลานไปหนึ่งครั้ง ส่วนอินเตอร์มิลานครับเคยเอาชนะทางด้านของอูดิเนเซ่มาถึงเจ็ดครั้งครับต้องบอกว่าในปี สองพันยี่สิบสาม คู่นี้เคยเจอมาแล้วนะฮะเป็นทางด้านของอินเตอร์มิลานครับเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็สามประตูต่อหนึ่งสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงเดี๋ยวเรามาว่ากัน ผลงานนะปัจจุบันครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงครับต้องบอกว่าเฉพาะในการเล่นในบ้านของอูดิเนเซ่เนี่ยสิบครั้งครับชนะไปหนึ่งนะฮะเสมอไปถึงห้าแพ้ไปสี่ครับต้องบอกว่าเจ็ดนัดหลังสุดเนี่ยโอ้โหทางด้านของอูดิเนเซ่เนี่ยในการเล่นในบ้านเนี่ยยังไม่เคยชนะใครได้เลยเต็มที่คือยันเสมออย่างเดียวนะครับต้องบอกว่าฟอร์มของอูดีตอนนี้เนี่ยขาลงมากๆเลยส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับเฉพาะเกมเยือนเนี่ยก็เก้าครั้งนะครับผมชนะไปถึงเจ็ดครับเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งเกมนะฮะแพ้ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปสองประตูต่อหนึ่งแค่นัดเดียวเองครับนอกนั้นเนี่ยโหถือว่าฟอร์มดีมากๆสำหรับเจ้างูใหญ่นะครับวันนี้เนี่ยสื่อต่างประเทศเขาให้ความสำคัญทางด้านของอินเตอร์มิลานครับที่จะเอาชนะทางด้านของอูดิเนเซ่ไปได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางด้านของอูดิเนเซ่ครับจะมาในแผนสามห้าสองครับสำหรับทางด้านของอินเตอร์มิลานก็จะมาในแผนสามห้าสองเช่นเดียวกันครับสำหรับตัวนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าทางด้านของอูดิเนเซ่เนี่ยมีการบาดเจ็บถึงห้าตัวส่วนทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บแค่สามตัวนะครับสำหรับคู่นี้เราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนกันดีเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันให้ห้านัดหลังสุดนะต้องบอกเลยนะฮะว่าสกอร์เนี่ยค่อนข้างสูงครับนัดล่าสุดเนี่ยทางด้านของอินเตอร์มิลานครับชนะมาสี่ประตูต่อศูนย์นะฮะรองลงมาในอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ชนะทางด้านของอูดิเนเซ่มาสามประตูต่อหนึ่งรองลงมาเป็นทางด้านของอูดิเนเซ่ครับเอาชนะทางด้านของอินเตอร์มิลานมาสามประตูต่อหนึ่งรองลงมาก็มีถึงสามประตูรองลงมามีสองประตูแล้วก็หกประตูต้องบอกว่าหกนัดหลังสุดเนี่ยสกอร์เนี่ยสูงมากๆเลยยังไงคู่นี้ผมมองว่าไปสูงดีกว่าเพราะว่าถ้าจะไปหน้าบ้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องมีถึงสองประตูอยู่แล้วรอนับสามดีกว่าครับคู่นี้ไปสูงครับไม่เจ็บแน่นอนเดี๋ยวนี้เรามาสรุปผลกันนะครับว่าสามทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงข่ายวันนี้เราไปทางไหนกันบ้างครับสำหรับฟุตบอลตัวที่หนึ่งครับบรอนด์บี้เจอซิลเคบอร์กครับคู่นี้ไปสูงเต็มเวลานะครับคู่นี้มองแล้วนะครับว่าไม่เจ็บแน่นอนสกอร์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีถึงสามประตูขั้นต่ำเลยนะฮะทางด้านของฟุตบอลเดนมาร์กครับไปอยู่สูงครับมองแล้วไม่เจ็บแน่นอนครับสำหรับฟุตบอลคู่ที่สองครับเยอร์การ์เด้นครับเจอกับทางด้านของ บี เค ฮัคเค่นครับคู่นี้ไปอยู่หน้าบ้านทางด้านของเยอร์การ์เด้นครับมองแล้วว่าผลงานทางด้านของเยอร์การ์เด้นดูดีมีภาษีมากกว่านะครับยังไงไปอยู่หน้าบ้านของเยอร์การ์เด้นครับสำหรับฟุตบอลคู่สุดท้ายครับอูดิเนเซ่ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาทางด้านของเจ้างูใหญ่ครับอินเตอร์มิลานคู่นี้ไปอยู่สูงเต็มเวลาครับมองแล้วนะครับว่าหน้าบ้านทางด้านของอินเตอร์มิลานเนี่ยต้องมีถึงสองประตูนะครับยังไงเนี่ยไปอยู่สูงดีกว่าห้านัดหลังสุดในการเจอกันมาเนี่ยยืนพื้นที่สามประตูทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือสามทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายนะครับแต่ว่าสำหรับพี่ๆที่ว่าชื่นชอบเรื่องราวของฟุตบอลครับห้ามพลาดเลยครับ แอท แซด ดี ที แปด ครับทักกันเข้ามาได้ครับไปที่แอปเขียวหรือว่าแอปไลน์นะครับตรงนี้นะฮะก็ทักกันเข้ามาได้เลยในกลุ่มของเราตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมดในหกกลุ่มแล้วนะฮะมีพี่ๆให้ความสนใจในค่อนข้างเยอะครับต้องบอกว่าในกลุ่มของเรามีฟุตบอลสดสูงแรกฟุตบอลสดสูงหลังตัวเน้นตัววีชุดโครงการครับเราเนี่ยมีให้หมดสำหรับพี่ๆถ้าเข้ามาวันนี้ครับรับไปเลยครับพี่เสื้อฟุตบอลส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับยังไงวันนี้ล่ำลากันไปครับสามทีเด็ดคัดกันเน้นๆจากตูนตุงตะข่ายวันนี้สวัสดีครับ